สวัสดีครับคุณผู้ชม เรายังคงอยู่กันกับเกมที่มีชื่อว่า Journey มาเรามาลุยกันต่อดีกว่า ตอนนี้ ภารกิจของเราคือเราจะต้อง มุ่งหน้าไปยัง ภูเขาลูกใหญ่ด้านหน้านั่นเอง แต่ ดูจากระยะทางแล้วค่อนข้างที่จะไกล มันไม่รู้เลยว่าเรา ไม่รู้ว่าจะต้องเดินไป มันค่อนข้างที่จะไกลมากๆ แต่ว่าก็คงมีแต่จะต้องไปอย่างเดียวแล้ว มา ลุยกันเลย นี่ เรา ลืมไปว่าเรามีเรียกว่าสกีทะเลทราย นั่นเอง มาลุยกันเลย เฮ้ย เดี๋ยวนะ เฮ้ย เดี๋ยว ด้านหน้า ด้านล่าง เหมือนจะมีอะไรบางอย่างอยู่ ไป เราไปสำรวจดู เหมือนจะมีกระดาษเหมือนเดิม กระดาษ พวกกระดาษสีแดงที่เราใช้ในการที่จะลอยขึ้นไป แล้วก็สร้างสิ่งต่างๆ ก็คือกระดาษพวกนี้นั่นเอง แต่ตอนนี้เราไม่มีกระดาษ ไม่มีตัวกระดาษแผ่นเล็กที่มันจะสามารถพาเราลอยได้ เดี๋ยวนะเราต้องมองดูรอบๆก่อน มันจะต้องใช้อะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ หรือว่าเราลองกดดู มีโอกาสมีความเป็นไปได้ที่ว่าเราจะตอนนี้เราสามารถกดได้แล้ว นี่เรียบร้อย ในที่สุดเราก็ได้ตัวกระดาษผืนเล็กมา เฮ้ย เดี๋ยวนะ คราวนี้ไม่ใช่กระดาษผืนเล็ก คราวนี้เป็นกระดาษผืนใหญ่ เป็นกระดาษที่ มันก็สามารถลอยได้แล้วก็ เดี๋ยวนะ มันเหมือนจะเป็น อาจจะเป็นไปได้ว่ามันจะเป็นยานพาหนะให้เรา มันก็มีความเป็นไปได้ว่า จะสามารถพาเราลอยขึ้นไปบนฟ้าได้นานขึ้น เดี๋ยวนั้นเรางั้นเราตามก่อน เฮ้ย อะไรอะ ทำไม เฮ้ย เหมือนกับว่ามันเจออะไรบางอย่าง มันต้องการให้เราตามไปนั่นเอง อ้าว แล้วตกลงว่าจะให้เรา จะช่วยเราให้ไปได้เร็วขึ้นหรือว่ายังไง ก็เราอาจจะต้องเดินเหมือนเดิมนะเนี่ย นึกว่าจะช่วยเราในการที่จะเดินไปได้ เฮ้ย ในช่วยเป็นภัยเป็นเหมือนกับเรานึกว่าจะเป็นยานพาหนะให้เราในการที่จะ เดินทางไปได้เร็วขึ้น อ้าว เฮ้ย อะไรอะ ทำไม เรากดแล้วก็ไม่เกิดอะไรขึ้น มันแล้ว ก็คงมีแต่จะต้องตามไปอย่างเดียวแล้ว แล้ววิ่งไม่ได้ด้วยนะ ต้องลุยขึ้นเนินทะเลทรายไป เฮ้ย เอาอีกแล้วเฮ้ย เจอ เดี๋ยว เจออีกแล้ว เจอไอ้เจ้าผ้าผืนยาวนั้นอีกหนึ่งจุดแล้ว มา คืออาจจะต้องเก็บพวกผ้านี้ไปเรื่อยๆตามทาง มันน่าจะมีตามทางไปเยอะเลย เราก็มีหน้าที่ต้องเก็บ แล้วก็ นี่ ทำให้มัน เรียกว่าทำให้มันฟื้นคืนชีพขึ้นมานั่นเอง แล้วไอ้พวกเฮ้ยโอ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยว คราวนี้เพิ่มขึ้นมาอีก4โอ้ ดูเหมือนว่ามันจะถ้าไปด้านหน้าก็น่าจะเพิ่มเอ้ยอะไรอะเฮ้ยโอ้ยเดี๋ยวคราวนี้ลอยได้แจ่มเลยนั่นแหละเอ้ยอ้าวเฮ้ย เดี๋ยวนะ เมื่อกี้มันคือสิ่งที่เราต้องการเลยนะ คือการขี่มันไป แค่เนี้ย แค่ ให้เราพาเราขึ้นเนินไปแค่นี้ ไอ้เราก็นึกว่าจะช่วยเราในการที่จะให้เรายืนด้านบนให้เรายืนด้านบนดิให้เรายืนด้านบนดิ มันก็ไม่ให้เรายืน เอ้ยนี่ เจอพวกซากปรักหักพังอีกหนึ่งจุดละ ดูว่าบริเวณนี้จะมีอะไรไหม อ๋อมันก็คือแผ่นป้าย นี่ต้องทำให้เสาหินพวกนี้ เรืองแสงขึ้นแล้วก็นี่มันจะขึ้นรูป คราวนี้เป็นรูปเหมือนจะเป็นรูป หมู่บ้านอยู่ตรงกลางแล้วก็ล้อมรอบไปด้วยต้นไม้ ด้านบนก็มีนก ก็ ไม่รู้ว่ามันก็น่าจะเป็นสถานที่ ที่เรายืนอยู่ตรงนี้แหละคือเคยเป็นหมู่บ้านมาก่อนแล้วก็มีป่าไม้ น่าจะเป็นที่ที่อุดมสมบูรณ์เมื่อสมัย เมื่อน่าจะเป็นเมื่อนานมาแล้ว แต่ตอนนี้ทุกอย่างมัน หายไปกับทะเลทรายเรียกว่าทะเลทรายเกินทุกอย่าง เกิน ต้นไม้พวกสิ่งต่างๆไปหมดเลย เอ้ยเดี๋ยวมา ให้เราได้ขี่สักนิดนึงได้ไหมได้ไหมได้ไหมอ้าวไม่ได้ แล้วมาวนไม่ยอมให้เราขี่เดี๋ยวนะ เฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวด้านล่างเหมือนจะมีอะไรอยู่ เหมือนจะมีเศษอะไรสักอย่างหนึ่ง มันเป็นพวกอ้าวนึกว่าจะมีอะไรก็แค่เป็นก้อนหินอยู่3ก้อน เฮ้ยหรือว่าด้านล่างจะเป็นอะไรสักอย่างหนึ่ง มีความเป็นไปได้นะเนี่ยว่าด้านล่างจะเป็น โบราณสถานอะไรสักอย่างหนึ่ง คือสุดท้ายแล้วเราก็ต้องเดินเองอย่างเดียวเลย ให้เราก็นึกว่าเอ้ยอะไรทำไมพวกมันเกิดอาการเฮ้ยอะไร เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยนั่นเฮ้ยเดี๋ยวนะเหมือนจะมีแสงอะไรสักอย่างหนึ่ง เมื่อกี้ตรงนี้ทางนี้ เหมือนจะมีแสงอะไรพุ่งออกมานะเมื่อกี้สักอย่างหนึ่ง ลองมาดูเลย ลองดูดิว่ามีมันคืออะไรอ๋อนั่นไงนี่ นี่ เราเจอพวกเศษผ้าแล้ว นี่เรียกว่าเศษผ้าสีแดงแล้วกัน พวกเศษผ้าพวกนี้มันสามารถทำให้เราลอยขึ้นไปได้ นี่ลอยขึ้นไปอีกนิดนึงอีกนิดนึงขอเก็บไว้นี้ขอเก็บไว้นี้อีกนิดนึงอีกนิดนึงโอ้ยนิดเดียวเอง เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อีกทีนึงอีกทีนึง ช่วยเราลอยขึ้นไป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 สูงกว่านี้ลอยขึ้นสูงกว่านี้สูงกว่านี้อีกนิดนึง ไม่ได้ เก็บได้ยังอ่ะเดี๋ยวนะขอดูก่อนว่า ยัง เดี๋ยวนะเราเก็บได้ อ้าวตกลงว่าเราเก็บได้แล้วหรือว่ายังไม่ได้เก็บ เดี๋ยวเราขอเดินบนดูด้านหลังอีกทีนึง เหมือนจะเก็บได้แล้วนะเมื่อกี้ เพราะว่าสัญลักษณ์กันหายไปแล้วอีกทีนึงอีกทีนึงงั้นขออีกทีนึง มาพาเราขึ้นไปด้านบนอีกทีนึง อีกทีนึงนั่นแหละนั่นแหละเรียบร้อยเก็บได้แล้ว มาแค่นี้แล้วก็ไปต่อ ไป นี่เอ้ยเราลอยได้ทีนึงอ้าว นึกว่าจะลอยได้นึกว่าจะเหาะได้ มางั้นตามเจ้าพวกผ้านี้ไปเหมือนเดิม ดูดีว่ามันจะพาเราไปไหน แล้วมาลอยวนตามเราแล้วไม่ช่วยเราด้วยนะ ไม่ช่วยให้เราขึ้นไปยืนสักนิดนึงก็ยังดี มันจะได้เร็วขึ้น โอเคก็ได้ไม่เป็นไร จะให้เราเดินเหมือนเดิมก็ไม่เป็นไร เฮ้ยโอ้นี่ไง ในที่สุดเราก็มาถึง โบราณสถานซากปรักผักพังอีกแห่งหนึ่งแล้ว มาไปดู หน้าที่ของเราคือสำรวจเฮ้ยอะไรอะไรอะ เดี๋ยวนะ สถานที่แห่งนี้มันดู มีพายุทะเลทรายวนอยู่ตรงกลาง ตรงแสงที่ส่องขึ้นไป มีอาจจะเข้าไปไม่ได้นะณเวลานี้น่าจะไม่ปลอดภัยในการที่จะเข้าไป มันอ๋อมันก็คือพายุทะเลทรายรอบๆนี่เอง มันเกิดพายุทะเลทรายโอ้ยค่อนข้างที่จะรุนแรงเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น พายุทะเลทรายแรงเกินไป เข้าไปไม่ได้เรายิ่งเดินเข้าไปตรงกลางพายุทะเลทรายยิ่งแรงขึ้น และพวกสะพานรอบๆนี้ก็ถูกตัดขาดด้วยนะ มันไม่สามารถที่จะข้ามไปได้ ไม่น่าที่จะข้ามไปได้เลย นอกจากต้องลงไปยังตรงด้านล่าง แต่ดูด้านล่างแล้วก็ไม่น่าจะปลอดภัยนะเนี่ย นั่นไงเราดูทรงจากด้านล่างแล้วไม่น่าจะปลอดภัยนะ เพราะไอ้พายุทะเลทรายนี่มันก็หมุนวนอยู่ตรงกลางแรงมากๆแต่มันก็ไม่มีทางเลือกนะเนี่ย เพราะว่าสะพานอีกด้านหนึ่งก็ขาด ก็อาจจะต้องลงไปด้านล่าง มาไปเลย นี่สไลด์ลงไปเลยเรามีสกีเฮ้ยเดี๋ยวนะลอยได้ลอยได้ตอนนี้ลอยได้ ลอยได้เราลอยเลย เยี่ยม มีสกีไหมมีสกีไหมสกีทะเลทรายอีกนิดนึงไหมไม่มีแล้ว อ๋อนี่ไงคือต้องอาจจะต้องไปจากด้านล่าง ตรงนี้ตรงบริเวณนี้ นี่ช่วยอะไรได้ไหมไม่ได้ก็ไม่ได้เหมือนเดิมนะ ก็แค่มาลอยวนอยู่ตามเรา ต้องขึ้นไปเองเท่านั้น ด้านนี้น่าจะขึ้นไม่ได้น่าจะต้องขึ้นจากด้านนี้ นี่ ตรงนี้ตรงนี้ แล้วก็อาจจะขึ้นไปทีละขั้นเรื่อยๆขึ้นไปด้านบน อ้าว ตรงนี้ขึ้นไม่ได้ อ๋อนี่ไงนี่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 เยี่ยมนั่นแหละ นี่ไง ก็เอ้ยอะไรอ่ะ อ้าวเลยเข้าไปอยู่ตรงกลางทำไมเนี่ยนั่นแหละออกมา ก็แค่นั้น คราวนี้ก็ช่วยเราขึ้นไปด้านบนนั่นแหละ นี่ คือที่พามานี่อาจจะแค่ต้องมาช่วยให้เราขึ้นตรงบริเวณตรง tower วนๆบันไดวนนี่แค่นั้นเอง ตรงบริเวณอื่นน่า จะไม่ได้ เราต้องพึ่งไอ้เจ้าเอ้ยอะไรอะไรอะไร ตกใจหมดนึกว่าแสงนึกว่าเหมือนจะเป็นตาตัวอะไรสักอย่างนึงนั่นไงนั่นไง เราก็นึกว่าเป็นดวงตาอะไรสักอย่างนึงตรงสีเขียวเมื่อกี้ มันไม่รู้ว่ามันคืออะไรตรงบริเวณตรงกลาง แต่มันหมุนไป รอบๆเรื่อยๆเลย ไอ้ตกไอ้ที่เป็นคล้ายๆแสงสีเขียวเนี่ย มางั้นเราไปดูเลยขึ้นไปดูด้านบนว่า มันจะมีอะไรด้านบนตรงกลาง tower นี่มันนะมันเอ้ยเดี๋ยวนะ แล้วไอ้ผ้าพวกนี้มันก็ไปอยู่ติดอยู่ด้านใน แล้วเราจะเรียกมันออกมาได้ยังไง เฮ้ยโอ้เดี๋ยวนะ เหมือนกับว่าจำนวนมันเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ หรือว่าไอ้เจ้าผ้าพวกนี้มันไปติดอยู่ตรงกลาง นี่ตรงนี้มีผืนหนึ่ง ช่วยเราหน่อยช่วยเราหน่อยเอ้ยเดี๋ยวนี่ นั่นแหละพอเราลอยขึ้นไปด้านบน เยี่ยม มาต่อไป คราวนี้ก็ไปยังตรงแสงขึ้นไปยังแสงตรงกลาง มาดูว่าคราวนี้เราจะเจอกับ เรียกว่าคนปริศนา คนที่สามนั่นเอง เพราะว่าเราเจอไปแล้วสอง ใส่ชุดสีขาวกับชุดสีดำ มาดูกันว่าคราวนี้ เราจะเจอบุคคล ลึกลับอีกหนึ่งโอ้โหนี่ไงไอ้แสงจ้าพวกนี้มันแสบตาจริงๆ นี่ไง เราเจอ เรียกว่าคนปริศนาชุดสีขาวเหมือนก่อนหน้านี้ที่เราเจอมา แล้วก็เขาก็จะให้เราดูภาพนี่ เป็นเหมือนความทรงจำที่เกิดขึ้นกับน่าจะเป็นสถานที่โบราณแห่งนี้แหละ นี่แล้วก็มีภาพพวกนี้มันจะผ่านไป แล้วก็สร้างพวก เรียกว่าหอคอยวิหารต่างๆเกิดขึ้นมา แล้วก็ข้างบนก็เป็นหมู่บ้าน เรียกว่าเป็นมหาตรงบริเวณนี้น่าจะเป็นมหานครใหญ่เลย ที่เคยมีผู้คนอาศัยอยู่มากมาย แต่ตอนนี้ก็ไม่เหลือแล้ว นี่เรียบคราวนี้ ตรง tower หอคอยตรงกลางเปิดขึ้นมา นี่แล้วก็ปลดปล่อยเจ้าพวกผ้าพวกนี้ออกมาแล้ว มา ดูเหมือนว่า เป็นไปได้ว่าเราจะต้องพึ่งเจ้าผ้าพวกนี้ลอยไปยังอีกฝั่งหนึ่งตรงนี้ ลอยจากฝั่งนี้ไปอีกด้านหนึ่ง น่าจะมีความเป็นไปได้นะ นี่แล้วลอยไปเลย นี่น่าจะ ลอยเราพาเราไปเลยไปเยี่ยม โอ้โหแสงสีขาว แสงสีขาวมันจ้าซะเหลือเกิน และไม่รู้เลยว่าเราจะเจอแสงสีขาวจ้าแบบนี้อีกสักกี่ตากันกี่ด่านกัน นี่ แล้วก็พาเรามายังอีกเฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนี่ให้เราเล่นสกีทะเลทรายใช่ไหมได้ มาเลยมาดีมาดีนี่เราถนัดอยู่แล้วไอ้เรื่องเนี้ย เลิก extreme มาเลยมาเลยมา ได้นี่ ลอดผ่านจุดอย่ากแข่งกีฬานี่เป็นไง ตรงนี้ นี่สกีทะเลทรายเป็นไงเป็นไงนี่มีการหมุนตัวด้วย เป็นไงเป็นไง นี่ สกีทะเลทรายมาดีนี่เราก็ระดับโลกเหมือนกันนะเนี่ยนี่เป็นไงเป็นไง นี่ลอดผ่านอุโมงค์ตรงนี้ สไลด์ไปเลยนี่ เราอยากกับทีมชาติอยู่แล้ว แล้วสกีเป็นไงสกีทะเลทรายโผล่มาเลยมาเลย นี่ทะลุไปเลย ลงมายังตรงกลางนี่ โอเคเราโผล่มายังตรงบน เรียกว่าวิหาร ซากปรักผักพังของเมืองโบราณอีกแห่งหนึ่งแล้ว ตรงบริเวณนี้จะล้อมรอบไปด้วย เรียกว่า หอคอยพวกตึกมากมายเลย มา อาจจะต้องขึ้นไปด้านบนอีก เราน่าจะต้องขึ้นไปด้านบนพวกหอคอยพวกนี้พวกวิหารพวกนี้ เพราะว่าตรงกลางบนเอ้ยออนเดี๋ยวอ๋อโอเคเข้าใจแล้ว ต้องมาปลดปล่อยเจ้าผ้าผืนแดงนี่ก่อน คือถ้าเราเห็นผ้าผืนแดงพวกนี้ ลอยอยู่นั่นก็คือสิ่งที่เราจะต้องปลดปล่อยพวกมันนั่นเอง มาปลดปล่อยเจ้าพวกนี้ก่อน เราก็ไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรกันนะงั้นก็เรียกว่าเป็นผ้าผืนแดงแล้วกัน มีตั้งผ้าผืนแดงเล็กผ้าผืนแดงใหญ่ เรียบร้อยปลดปล่อยมาแล้วหนึ่ง เหลืออีก3จุดนั่นเอง มา วิ่งไม่ได้ด้วยต้องเดินอย่างเดียว ถ้าวิ่งได้นี่ถือว่าดีมากๆช่วยลดระยะทางของเราได้เร็วขึ้น นี่มาอีกหนึ่งจุดเรียบร้อย ไป เหลืออีก2เหลืออีกมีอีกไหม ไม่มีแล้วน่าจะมีแค่2เหลืออีกแค่2เพราะว่าเราต้องพึ่งเจ้าพวกนี้เพราะว่ามันจะพาเราขึ้นไปด้านบนได้ นี่เหลืออีกหนึ่งมาตรงนี้ แล้วก็ นี่ปลดปล่อยครบ4คราวนี้ก็ ยังไง เรียบร้อยนี่ไง แสงจ้าพวกนี้อีกแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวนะมันทำอะไรอ่ะ เหมือนกับว่ามันเข้าไปยังตรง ที่เป็นตรงกลาง เฮ้ยอ๋อโอเค ปลดปล่อยผ้าผืนเล็ก ออกมา มันปลดปล่อยเจ้าผ้าผืนเล็กออกมา เพื่อที่จะช่วยเราลอยขึ้นไปด้านบนนั่นเอง อาจจะต้องลอยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มาตรงนี้มารวมกันมา อ้าวทำไมถึงไม่มา ถึงไหมถึงไหมไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงยังไม่มากพอ นี่คราวนี้ถึงแล้วคราวนี้ถึงแล้วเรียบร้อย เฮ้ยสูงเกินไปสูงเกินไป สูงเกินสูงเกินตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้พอนั่นแหละ แล้วก็นี่ไง ดูเหมือนอาจจะต้องเล่นสกีทะเลทรายอีกหนึ่งครั้งมา ดิมาดินั่นไง นี่เป็นไง เราได้เล่นสกีทะเลทรายอีกแล้ว มานี่ลอดผ่านจุดต่างๆสร้างขึ้นมาให้เราลอดเราก็ลอดเลย ด้านนี้ด้านนี้มาทางขวาทางขวา ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วอันแรกไม่ได้แล้วอันที่สองอันที่สอง ได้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  ต่อไปก็ได้อันนี้ล่ะอันนี้ล่ะ ช่องนี้ก็สบาย ต่อไปก็นี่ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้เป็นเนินนี่ลอยขึ้นไปเลยเยี่ยมนี่ยังไง เฮ้ยยังมีอีกยังมีอีกเฮ้ยรอโอ้ยชนชนชน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรยังได้อยู่ยังได้อยู่ นี่เอาให้ครบเอาให้ครบเฮ้ย พอรอดปุ๊บผ่านอาชีพได้ achievement เฉยเลยเยี่ยมนี่ เราไม่นึกว่าจะเป็น achievement ด้วยนะเนี่ย รอดไปไม่คิดว่าจะปลด achievement มาหนึ่ง achievement เฮ้ยอะไรอะ ดูเหมือนว่าด้านหน้าก็ยังเป็น ซากปรักหักพังเหมือนเดิมโอ้ นี่ ในที่สุดตอนนี้เราก็เข้าใกล้ตรงภูเขานั้นเข้าไปอีกนิดนึง โอ้คราวนี้ด้านหลังมันจะเป็นวิหารแล้วก็ ซาก หอคอยอะไรเยอะเยอะแยะไปหมดเลย โอ้แล้วก็มีไอ้ผ้า ผืนใหญ่นั่นลอยอยู่เต็มเลย เฮ้ยเอาเลย เดี๋ยว เลยแล้วมาก่อนกลับมาก่อน โอ้นั่นไง โอ้ตรงนี้ถือว่า ภาพสวยมากๆสะท้อนแสงอาทิตย์จาก ด้านหลัง โอ้ มางั้นมาดูกันเลยว่า ตรงด้านล่างจะมีอะไรอีก มาลงไปดู นี่ตรงนี้ก็มีสไลด์เหมือนเดิม เฮ้ยมีสไลด์เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ให้เราเล่นสกีทะเลทรายเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ก็ดี ถือว่าเป็นการช่วยเราลดระยะเวลาในการเดินมากๆนี่มา โอ้ตอนนี้เหมือนกับ แสงอาทิตย์เหมือนกับจะกำลังจะตก เฮ้ยมันดีหรือว่าไม่ดีนะเนี่ย แสงอาทิตย์กำลังจะตกเฮ้ยเดี๋ยวเบรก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 ไม่เบรกแล้ว ล่วงเฮ้ยเหาะได้ไม่เป็นไร อย่างดีที่ว่าลอยได้อยู่ เฮ้ยโอ้เดี๋ยวนะ อ้าว เหมือนกับว่าเรา ลงมายังตรงกลาง ลงมายังตรงด้านใต้ของวิหารนี่แหละ แล้วก็มีเหมือนเคย มีพวกป้ายพวกนี้แล้วก็ เราอาจจะได้เจอบุคคลปริศนาอีกหนึ่งครั้งตรงนี้ มา ดูว่าคราวนี้ เขาจะให้อะไรกับเราหรือว่าจะพาเราไปทำอะไร ไม่ใช่ว่าพาเราไปทำอะไร จะ แสดงให้อะไรให้เราเห็นอีก นี่คราวนี้เป็นการหันหน้าไปยังตรงภูเขา ไม่รู้ว่า บุคคลชุดผ้าคลุมสีขาว คนนี้เป็นใครเหมือนกัน เราเจอมา4 ครั้งแล้ว แล้วก็เขา ก็ แสดงภาพ ให้เราเห็นเหมือนเคย เหมือนเดิม ดูว่าคราวนี้จะเป็น วิหาร แล้วก็ เฮ้ย คราวนี้ผ้าผืนแดง มันเริ่มจะหายไปแล้ว เริ่มจะเกิดอะไรบางอย่างขึ้นกับ สถานที่วิหารแห่งนี้แล้วก็ อ๋อพอผ้าผืนแดงหายไป ทุกๆอย่างมันเริ่มที่จะ เกิด วิกฤตเกิดขึ้น เกิดเรียกว่าเกิด สิ่งที่ไม่ดีไม่คาดคิดเกิดขึ้นกับสถานที่แห่งนี้เลย อ๋อ เป็นเพราะว่าผ้าผืนแดง มันเริ่มที่จะหายไปมันทำให้ ทุกอย่างมันเริ่มจะแย่ลงเริ่มจะ ทุกอย่างมันเรียกว่ามันเริ่มจะแปรปรวนแล้วก็ ทุกอย่างมันก็แย่ลงจริงๆเพราะว่าดูจากสถานที่และทะเลทราย เรียกว่ากลบทุกอย่างไปหมดเลย อ๋อ มาคราวนี้ดูเหมือนว่า เราจะเดินเข้ามาในจุดที่มืด ด้านล่างของวิหารแล้ว และมันมืดมากๆด้วย โอ้ ไม่รู้ว่าสถานที่แห่งนี้มันมีอะไรอยู่ด้านล่างนี้บ้าง โอเคก็เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า ตอนต่อไปจะเป็นยังไงเพราะว่าตอนนี้เรา ลงมายังด้านล่างของ วิหารแห่งนี้แล้วไม่รู้ว่าข้างล่างนี้จะมีอะไรบ้าง ก็ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ